มาดูสภาพอากาศในภาพรวมของทางภาคใต้นะคะ ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนค่ะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ แล้วก็อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยนะคะว่าลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นค่ะจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้ภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้ค่ะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่มให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนการออกเรือบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยต้องระมัดระวัง แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนวันนี้ที่จังหวัดยะลา มีฝนตกหนักค่ะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ดินสไลด์ในพื้นที่อำเภอเบตงอำเภอทานโตหลายจุดโดยที่ตำบลไอโยเวง อำเภอเบตง เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลาก ล้นตลิ่งนะคะ กัดเซาะบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน1หลัง ตำบลไอโยเวงค่ะ ก็มีผู้สูญหายจำนวน1คนด้วย คือนายกอเดลือบาจิอายุ 66 ปี อยู่ระหว่างการค้นหานะคะ ส่วนสมาชิกในครอบครัวอีก 6 คน ไปอาศัยอยู่กับบ้านญาติชั่วคราวค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วสำหรับครอบครัวนี้ ส่วนที่ตำบลแม่หวาด อำเภอทานโต เกิดเหตุน้ำหลากเข้าท่วมฉับพลัน บ้านเรือนพี่น้องประชาชนจำนวน 17 หลัง เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วค่ะ ปัจจุบันน้ำลดลงสู่ภาวะปกติ แล้วก็ฝนหยุดตกแล้วนะคะ อยู่ระหว่างทำความสะอาดชะล้างดินโคลนที่อยู่ภายในบ้าน ส่วนที่บริเวณเส้นทางสาย 410 ยะลาเบตง บริเวณกิโลเมตรที่ 39เกิดเหตุต้นไม้ล้มทับถนนแล้วก็ดินสไลด์ค่ะ แต่เข้าเคลียร์พื้นที่เส้นทางสัญจรรถยนต์สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้ว ส่วนถนนสาย 410 ยะลาเบตง อีกหนึ่งบริเวณนะคะ บริเวณกิโลเมตรที่ 40 มีเสาไฟฟ้าล้มทับเส้นทาง รถกระบะเสียหาย1คัน ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย1คน ยังไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนั้นการไฟฟ้าเบตงก็เข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วค่ะ